ซึ่งบุญที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อเรานึกถึง การสร้างบารมีที่ผ่านมาเราก็จะมีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ ชีวิตของเราที่ผ่านไป นะในปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราได้ใช้ ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ทั้งใช้ในการดำเนินชีวิตทำธุรกิจการงานเลี้ยงดูครอบครัว เราก็ได้สั่งสมบุญกันมาตลอดต่อเนื่อง นะชีวิตที่ผ่านมาเราคุ้มค่าจริงๆและ อีก3วันจะถึงนี้ก็จะเป็นการเปิดศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช 2557 ซึ่งแน่นอน นักสร้างบารมี เราก็จะสร้างบารมีกันต่อไป เพราะว่าเราไม่มีเว้นวรรคในการสร้างบารมี ซึ่ง เราจะได้ตั้งใจกันเลยว่า ตลอดปีพุทธศักราช 2557 นั้นเนี่ย จะได้สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ไม่ให้ตกบุญนะแม้แต่บุญเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในช่วงปีใหม่ช่วงเดือนมกราเนี่ยเรามีบุญอะไรที่น่าสนใจและ จะต้อง มาสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน ก็เริ่มต้นที่ ธุดงค์ปีใหม่ ซึ่งธุดงค์ปีใหม่นั้นเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ วันนี้วันที่ 28 ธันวา นะเราก็จะเข้ามาอยู่ธุดงค์กัน นะมาลงทะเบียนกันตอนเย็นประมาณ 16 นาฬิกาที่ สภาธรรมกายสากล บริเวณหน้าห้องแก้วนะแล้วก็จะอยู่ธุดงค์ไปจนกระทั่งถึงวันปีใหม่ คือวันที่ 1 มกราคม 2557 สำหรับในวันปีใหม่ปีนี้เนี่ย เราก็จะเริ่ม สั่งสมบุญใหญ่ กันด้วยการเช้ามาก็ตักบาตรแล้วก็ได้เลื่อนเอาพิธีบูชาข้าวพระ จากอาทิตย์ต้นเดือนมาเป็นวันที่ 1 มกราคม และตอนบ่ายนั้นเราก็จะได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมร่วมกัน ได้ฟังโอวาทปีใหม่จากพระเดชคุณหลวงพ่อ และก็ได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีด้วยการถวายปัจจัย บูชาธรรม และสุดท้าย เราจะได้มีโอกาสรับบุญพิเศษกัน เหมือนอย่างทุกๆ ครั้งที่เรามาวัดสร้างบารมีกัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในช่วง วันปีใหม่ และต่อจากปีใหม่เนี่ย ก็จะเป็นบุญที่เป็นบุญใหญ่มากๆเลย ตลอดทั้งเดือน ของเดือนมกราคม ก็คือ การเดินธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมารปีนี้เป็นปีที่ 3 ก็ถือว่าเป็นประเพณีของนักสร้างบารมีของเราเลยที่ ทุกครั้งที่เริ่มต้นปีใหม่ ก็จะเริ่มด้วยวันที่ 1 บูชาข้าวพระ และวันที่ 2 ก็จะเริ่มเดินธุดงค์กันตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งถึง วันที่ 28 มกราคม นะรวมเวลาทั้งหมดทั้งสิ้น 27 วัน ก็ต้องบอกพวกเราว่าการเดินธุดงค์ แต่ละครั้งเนี่ย นะ นั้นเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่า พระธุดงค์นั้นเนี่ยไม่ใช่มีเพียงหนึ่งเพียง10หรือเพียงร้อย แต่มีเป็นจำนวนพันกว่ารูป ซึ่งในปีนี้ก็เดินธุดงค์กัน 1,129 รูป และพุทธบทที่ท่าน ได้ออกเดินธุดงค์นั้นเนี่ย ท่านได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันมาตลอดพรรษา และเมื่อหลังจากออกพรรษาแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง อย่างเต็มที่ ปฏิบัติธรรมทุกวันจนกระทั่งมีประสบการณ์ภายในที่ก้าวหน้า นะพร้อมจะไปทำหน้าที่โปรดญาติโยมเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ด้วยการเดินธรรมยาตราไปโปรดญาติโยมตามเส้นทางธุดงค์ระยะทางที่ ท่านเดินธุดงค์เนี่ย ปีนี้ก็ ต้องบอกว่า ระยะทางยาวขึ้น ระยะทางทั้งสิ้นก็ 459 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 27 วันอย่างที่กล่าวไปแล้ว และตลอด เส้นทางเนี่ยเนื่องจากพวกเราเป็นนักสร้างบารมีต้องการจะเอาบุญใหญ่ ในการเดินธุดงค์ครั้งนี้ เราก็ได้มีการปูเสื่อ ให้ท่านเดินแล้วก็ โรยด้วยกลีบดอกดาวเรืองเนี่ยตลอดเส้นทางเลย เส้นทาง 459 กิโลเมตรเราก็จะเอาบุญอย่างตรงนี้ตลอดเส้นทาง ซึ่ง ต้องบอกพวกเราว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก นะ แต่ในยุคนี้มีหมู่คณะของพวกเราที่ตั้งใจที่จะช่วยกัน ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง นะ เราก็ นะ รวมแรงรวมใจกันเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นบุญใหญ่ ที่พวกเราเนี่ยจะพลาดไม่ได้ ทั้งตัวเราเองและหมู่ญาติคนที่เป็นรักนี่ก็พลาดไม่ได้ นะ ผู้ที่ ละโลก ไปก่อนปี 2554 เนี่ย ก็ไม่มีโอกาส ได้มาร่วมได้มาเก็บเกี่ยวสร้างบารมีในโครงการนี้ เพราะว่ากลับบ้านเก่าไปแล้ว งั้นเนี่ยมีเฉพาะ นะผู้ที่อยู่ในช่วงนี้เท่านั้นเอง ที่จะได้มีโอกาสสั่งสมบุญนี้กัน แล้วเรามาดูว่า เราเนี่ยจะมาแสวงบุญ เอาบุญสร้างบุญกันเนี่ยจากการเดินธุดงค์ครั้งนี้อย่างไร ถึงจะถูกหลักวิชาและได้บุญกันเต็มที่ นะ
พันดาวเรืองที่ได้รับมา มีชื่อพันว่าทองชฎิล เศรษฐี เป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งปีเอ่ยท่านให้ชื่อดอกดาวรวย ดอกดาวรวยสีเหลืองเรืองรอง คอยจ้องเฝ้ามองเหลืองอารามงามตา สวดสรรเสริญมันเจริญภาวนา เออ เงยปลูกต้นกล้า ดาวรวยเตรียมพรวนดินยกร่องแต่งผังแม้80 วันอัศจรรย์ปลื้มใจ อธิษฐานขอให้โตไวๆฉับพลันทันใด70 ล้านดอกบันดาล นามดาวเรืองหรือนามดาวรวยดอกสดกลีบสวยน้อมถวายบูชา โปรยต้อนรับพระผู้มีบุญญา เอยดังถนน ทองคำ
ที่ผ่านมา เราก็ได้ เอาบุญใหญ่ กันคือไปช่วยกันปลูกดาวรวย เพราะว่าการเอาบุญธุดงค์ครั้งนี้เนี่ย พวกเราก็อยากจะได้บุญตั้งแต่เริ่มแรกเลย นะ ก็คือเมื่อประมาณปลายเดือนตุลาคม เราได้ปลูกดาวรวยกัน เพราะการปลูกดาวรวยนี่ต้องใช้เวลาประมาณ80วัน นะถึงจะได้ดอกมาทันใช้ในการปลูกโปรยดาวรวยในวันแรกที่ต้อนรับพระธุดงค์ คราวนี้สำหรับผู้ที่ได้ปลูกดาวรวยแล้วเป็นจำนวนมากนะฮะ และต้องการที่จะส่งมาอย่างวัดพระธรรมกาย นะ เพื่อที่จะมารวบรวมกัน แล้วก็มาช่วยกันแกะเนี่ย แล้วก็ส่งมาได้ นะตั้งแต่วันที่ 25 ที่ผ่านมาเนี่ย ไปที่วิหารคต3นะ ก็ติดต่อ ได้ที่คุณสุกัญญา นะ 089 674 0809 และกัลยาณมิตรกิ่งดาว 089 663 4265 อันนี้เราก็สามารถที่จะรวบรวมดาวรวยมาส่งได้ที่วิหารคต3โดยโทรมาติดต่อกับกัลยาณมิตร2ท่านดังกล่าวนะล่วงหน้า นะ เมื่อเราส่งดาวรวยมาแล้วเนี่ย บุญที่เราจะ ได้กันอีกก็คือ บุญเด็ดกลีบดาวรวย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า เราก็ต้องรวมพลังกันอย่างมหาศาลมากเพราะดาวรวยที่เราทราบเมื่อสักครู่นี้ว่าเราใช้ดาวรวยนี่70 ล้านดอก นะ70 ล้านดอกในการที่จะ ต้อนรับพระธุดงค์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยากจะได้บุญนี้เนี่ยเราก็สามารถ มารับบุญกันในการเด็ดกลีบดาวรวย เพราะการเด็ดกลีบดาวรวยเนี่ยเราจะต้องเด็ดก่อน นะเด็ดก่อนเด็ดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ในที่ที่ นะให้มันอยู่ได้นานก็คือในห้องเย็น แล้วพอเวลาวันที่เราจะไปต้อนรับพระธุดงค์เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ นำขึ้นรถไปแต่เช้ามืดเลย นะแล้วก็เอาไปลงในจุดต่างๆนะตลอดเส้นทาง นะงั้นใครที่จะมาร่วมกันเด็ดกลีบดาวรวยนะฮะมาได้ทุกวันเลยนะฮะทุกวันเลย นะตั้งแต่วันที่28ธันวาคมก็คือวันนี้แหละเป็นต้นไป นะทุกวันตั้งแต่9โมงจนกระทั่งถึง3ทุ่ม นะ หรือใครที่มาแล้วไม่อยากกลับก็มานอนพักค้างที่วิหารคดได้เลย นะเรามาช่วยกันเอาบุญใหญ่ นะในการเด็ดกลีบดาวรวย เมื่อเด็ดกลีบดาวรวยกันแล้ว นะ บุญที่ เราจะ มาร่วมกันได้ก็คือ เราก็ต้องไป ต้อนรับพระธุดงค์ นะ ด้วยตัวของเราเองเลย นะด้วยมือของเราเองในการโปรยดอกดาวรวยเนี่ย คราวนี้ในการเดินทางไปเนี่ย นะตรงนี้สำคัญมากเลย เนื่องจากว่า ขบวนพระธุดงค์นี่เป็นขบวนยาว นะยาวกว่า2กิโลเมตร นะ แล้วก็ในการเดินทางไปเนี่ยโดยหลักใหญ่นะส่วนใหญ่เราจะอยากจะให้ เดินทางไปโดยรถบัส นะ โดยรถบัสเป็นส่วนใหญ่จะทำให้จราจรไม่ติดขัด หรือถ้าเกิดใครมีความจำเป็นอยู่แถบนั้น นะนำรถยนต์ส่วนบุคคลไป ก็ต้อง ขอความร่วมมือ นะโดยการที่เวลารถไปแล้วเนี่ยหนึ่งเราก็อย่าไปจอดรถ กีดขวางทางเข้าออกทางเข้าบ้านของคนแถบนั้น นะหรือหน้าร้านค้าหรือปากซอย ตรงนี้ต้องช่วยกัน เพราะว่าเวลาไปโปรยดาวโรยเนี่ยเราใช้เวลาในการโปรยนี่กันพอสมควร ถ้าเราจอดทิ้งไว้นานนี่ก็จะทำให้ คนบริเวณนั้นเนี่ยเขาไม่สะดวก แล้วก็อย่าไปจอดรถซ้อนคันทำให้รถมันเกินถนนมาเวลาพระเดินธุดงค์ก็จะต้องเดินโค้งนะกินเลนไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ แล้วก็อย่าจอดรถกีดขวางทางจราจร รวมทั้ง เวลาเราไปเนี่ยเราก็เห็นพระธุดงค์แล้วก็จะมองพระธุดงค์เพลินนะฮะ เราก็อาจจะขับรถชะลอช้าถ่ายรูปบ้างอันนี้ต้องขอความร่วมมือเลยว่า ต้องให้ ผ่านไปเลยนะฮะผ่านไปเลยแล้วก็ไปจุดมุ่งหมายที่เราจะไปนั่งต้อนรับเลยถ้าเราไปชะลอนานๆนี่รถขบวนสุดท้ายก็จะติดยาวเหยียดเลยนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องร่วมกันนะผู้ที่มาโปรยก็จะได้ มีความสบายอกสบายใจผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็จะมีความสุขนะได้เห็นพระธุดงค์แล้วก็การจราจรไม่ติดขัดอย่างนี้เราก็จะได้บุญกันแบบเต็มที่ นะใจให้ใส่กันทุกๆคน สำหรับผู้ที่ ต้องการจะ มารถบัส นะทางผู้ประสานงาน นะแต่ละ จังหวัด ก็มีการจัด ให้อยู่แล้ว แต่ใครที่อยากจะมาขึ้นรถที่วัดพระธรรมกาย ก็มีออกทุกวันเหมือนกัน โดยที่ จะออกอยู่สองแห่ง แห่งแรกก็คือ ที่ อาคารสำนักงานใหญ่บริเวณโถงช้าง นะคือบริเวณที่พวกเรา เวลาจะไป ปฏิบัติธรรมที่พนาวัดหรือภูเรือเราก็จะมาขึ้นรถที่นั่นบริเวณนั้นนะ อีกแห่งหนึ่งก็คือที่ วิหารคด32นะก็มี2แห่ง ส่วนวันเวลาออกเนี่ยเนื่องจากว่าการเดินออกของพระธุดงค์เนี่ยแต่ละวัน มันไม่เท่ากัน งั้นวันเวลาที่จะออกนั้นเนี่ย ทางหัวหน้าชั้นก็จะนัดหมาย ทาง DMC หรือเราจะโทรมาที่นะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้นะฮะ ที่เบอร์ 088 088 2518 นะเราสามารถโทรมาได้แล้วก็เช็คข้อมูล นะแล้วก็มา ขึ้นรถบัสที่วัดกันแล้วก็เดินทางไปที่เราโปรย ต้อนรับพระธุดงค์ เสร็จแล้วก็จะรับกลับวัด นะหรือใครจะเดินทางกลับบ้านต่อเลยก็ตามสะดวก นะ เมื่อเราเดินทางไปแล้ว คราวนี้สิ่งที่ อยากจะแนะนำ โดยเฉพาะชุดที่เรานั่งรถบัสเป็นหมู่คณะใหญ่เนี่ย เวลาลงรถแล้วก็ต้องข้ามฝั่งข้ามถนน ตรงนี้ก็อยากจะให้ นะเราได้ นะ ข้ามถนนเนี่ยพร้อมๆกัน คือเมื่อลงรถแล้วเนี่ยเราก็รวมหมู่คณะเป็นกลุ่มเป็นก้อน เสร็จแล้วก็ข้ามถนนพร้อมๆกัน และบางจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่ นะ คอยช่วยพาข้ามจะมีการถือธงแล้วก็เดินตามธงมาพร้อมๆกัน อย่างนี้ก็จะทำให้ นะ การไปโปรยดอกดาวเรืองของเราเนี่ยนะ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย นะ เมื่อเราข้ามถนนมา ถึงพื้นที่ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาบุญได้อีกนะ บุญตรงไหนก็คือบุญ ที่เราจะช่วยกันกวาด นะใครที่มาโดยรถบัสมาจากบ้านติดไม้กวาดมาด้วยเลยก็ได้นะ มาช่วยกันกวาดพื้นที่ ที่จะเดินธุดงค์เนี่ย เพราะก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่มาปูเสื่อก็ต้องกวาดก่อน มากวาดก่อนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยทำหน้าที่ ทำความสะอาดเส้นทางไปแล้วก่อนล่วงหน้า1วัน แต่วันจริงนี่เราก็จะเอาบุญด้วยกันอีกนะก็ช่วยกันกวาดให้สะอาดเลยปกติเรากวาดนะพื้นเราก็กวาดที่บ้านใช่ไหมฮะ นะแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามากวาดเส้นทางเดินธุดงค์ ต้องมาบอกว่าเป็นการกวาดที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการกวาดเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรม นะไม่เหมือนกับการกวาดที่บ้าน นะเพราะนั้น เรามาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เอาบุญกวาดถนนทำความสะอาดเตรียมพระธุดงค์ จะเดินมาถึงกัน เมื่อเรากวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเห็นเจ้าหน้าที่ก็เอาเสื่อมาลงแล้วก็ช่วยกันปูเสื่อ นะปูเสื่อตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำ นะปูเสื่อเสร็จแล้วก็ เรียบร้อย เราก็อยากจะให้พวกเรานะฮะ ได้พกผ้า นะ พกผ้าสำหรับผ้าอเนกประสงค์แล้วกันเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เช็ดเสื่อ นะเมื่อปูเสื่อเราก็ช่วยกันเช็ดเสื่อ นะเช็ดให้สะอาดเลย ก่อนพระธุดงค์มาก่อนโปรยดอกดาวเรือง อย่างนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวบุญอย่างเต็มที่ทุกขั้นตอนนะ เมื่อเรา นั่งรอพระธุดงค์มาถึงนะ ช่วงที่นั่งรอเนี่ย เราก็สามารถเก็บเกี่ยวบุญได้หลายอย่างมากเลย นะ อย่างแรกก็คือ ให้เราสังเกตนะว่า มี ญาติโยมชาวบ้าน นะ ที่อยู่บริเวณนั้นไหมอยู่ตามร้านที่อยู่สองข้างทางของพระธุดงค์เดินผ่านเนี่ย เราก็สามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะ นำดอกดาวโรยเนี่ยซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมไว้ให้เนี่ย นะ เป็นดอกๆนะไอ้ส่วนที่อยู่ในถุงเราไม่ต้องไปเอานะจ๊ะไม่ต้องไปเอา อันนั้นสำหรับในการโปรย ก็จะมีเป็นดอกๆเนี่ยให้ เราก็นำดอกไม้เนี่ย ไปเชิญชวนเขามาร่วม เพราะบางทีเขาไม่คุ้นเคย นะไม่คุ้นเคยก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนะ ไปชวนเชิญเขาแล้วก็ บอกอานิสงส์แห่งบุญว่านะบุญจะเกิดขึ้นอย่างไร เป็นโอกาสดีของชีวิต ปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียว นะไปเกิดไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายเป็นบุญใหญ่ และเป็นสิริมงคลในการต้อนรับปีใหม่ด้วย นะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิริมงคลอย่างนี้ชีวิตตลอดปีตลอดไปก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก็เชิญเข้ามานะและขณะที่ เข้ามาถึงเราก็ หาที่นั่งแล้วก็แนะนำเขาว่าโปรยอย่างไร อธิษฐานจิตอย่างไร ทำใจใสๆรอพระธุดงค์อย่างไร นะอันนี้เราก็จะได้บุญเป็นขั้นเป็นตอนอย่างต่อเนื่องนะจนกระทั่งถึงพระธุดงค์เดินมาถึง นะ ตรงนี้ก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะ ตรงบริเวณพื้นที่ที่เราจะนั่งเนี่ย นะเราต้องสังเกตดูนะฮะ ว่า เป็นซอยอ่ะเป็นปากซอยที่ทางเข้าบ้านไหม นะเป็นซอยที่เป็นทางผ่านของถนนไหม หรือเป็น พื้นที่ที่เป็นบริเวณป้ายรถเมล์หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่นั่งนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาจะปูผ้ากระสอบแทนปูการปูเสื่อ นะเพราะว่าญาติโยมสาธุชนแถวนั้นก็ต้องเข้าออก นะจะได้อำนวยความสะดวกเขาด้วย งั้นบริเวณตรงนี้ถ้าปูด้วยผ้ากระสอบเราก็จะไม่นั่งกัน นะเราจะไปนั่งบริเวณที่เป็นเสื่อ นะตรงนี้ต้องช่วยกันนะ เมื่อ พระธุดงค์เดินมาถึงนะแล้วก็รักษาใจให้ใสตั้งแต่แรกแล้วล่ะพระธุดงค์เดินมาถึงแล้วก็ พนมมือยิ้มแย้มแจ่มใสกล่าวสาธุแล้วเราก็นึกถึงบุญรักษาใจของเราไปนะปลาบปลื้มในบุญที่เราได้มีโอกาส ได้สั่งสมบุญใหญ่ตั้งแต่ตอนปีใหม่ตั้งแต่วันนะเดือนแรก ของปีเลย นะแล้วก็ปลื้มนึกถึงบุญ นะทำใจให้ใสไป ใจรักษาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย นะตลอดเส้นทาง และการโปรยดาวเรืองเราแต่ละครั้งเนี่ยก็ให้เป็นไปด้วยความเคารพ นะ แล้วก็ทำอย่างดีอย่างประณีต แล้วดาวโรยที่อยู่ในถุงเนี่ย นะก็ โปรยให้ตลอดเส้นทางพระธุดงค์จนถึงองค์สุดท้ายเลย นะตรงนี้ก็จะทำให้พระธุดงค์ที่เดินผ่านไปทั้งหมดเนี่ย นะก็จะมีดาวโรยเนี่ยปูตลอดเส้นทาง งั้นตรงนี้สำคัญมากเลย นะ บรรยากาศในช่วงที่ต้อนรับพระธุดงค์เนี่ยเป็นบรรยากาศที่จะเป็นที่น่าประทับใจ ก็จะมีผู้ที่เดินทางไปเดินทางมาด้วยรถยนต์ รถบัส นะเขาเห็น การกระทำที่พวกเราได้ต้อนรับพระธุดงค์เนี่ยอย่างด้วยความเคารพเนี่ยด้วยความปลื้มปิติยินดีเบิกบานใจเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบ นะอย่างดีมากเลย นะเป็นต้นบุญต้นแบบ ใครเห็นก็จะทำให้เป็นการยกความศรัทธาศาสนาเขาเพิ่มขึ้น นะ งั้นเนี่ยพวกเราได้บุญใหญ่อย่างมาก ในการที่จะมาต้อนรับ และการต้อนรับพระธุดงค์ของเรานั้นเนี่ย นะ เราจะต้อนรับตลอดตั้งแต่ตอนเช้า ตลอดเส้นทางของวันนั้นซึ่งแต่ละวันก็อาจจะเป็น 15 กิโลบ้าง20 กิโลบ้าง แต่บางครั้งเนื่องจากว่าที่พัก มันไกลหน่อยก็อาจจะเดินถึง24 กิโลบ้างแต่ก็มีน้อยนะ ตรงนี้เราก็ต้องนะ ทำให้ที่ต้อนรับตลอดเส้นทางเลย นะ แล้วจะมาวันเดียวนะจะมาวันเดียวแล้วก็มากันทุกวันได้เลย นะทุกวันได้เลย เรามาดูซิว่า นะเริ่มต้นในการสร้างบารมีในการสร้างบุญเนี่ย ใครจะได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญได้มากกว่ากัน นะ มาทุกวันได้ยิ่งดี และการมานั้นเนี่ยเราจะมาเปล่า นะเรายังมีบุคคลที่เป็นที่รัก ยังมีหมู่ญาติของเราอีกมากมายเลย ที่เขาไม่เคยได้เห็นภาพเหล่านี้ ภาพแห่งความประทับใจ ที่เขาได้ไม่เคยมีโอกาสมาสั่งสมบุญแบบนี้ นั่นเนี่ยเราไปทำหน้าที่ ของยอดกัลยาณมิตรนะ ชักชวนพี่น้องหมู่ญาติคนที่รู้จัก หรือไม่รู้จักก็ตามนะเราจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรเปิดเส้นทางบุญ เปิดทางสวรรค์นิพพาน นะให้กับบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญไปเชิญชวน นะสาธารณชนทั้งหลาย ชาวบ้านทั้งหลายตลอดสองข้างทาง มาร่วมกันต้อนรับพระธุดงค์เนี่ยเราเรียกว่าซุปเปอร์วีรวย นะจริงๆแล้วเราก็ มีบุคคลที่ทำหน้าที่เนี่ยทุกปี เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของ ซุปเปอร์วีรวยที่เขาไปทำหน้าที่กันเมื่อปีที่ผ่านมานะ ว่าเขารู้สึกกันอย่างไร
เรนูคงอุไรนะคะ จากการไปทำหน้าที่นะคะเป็นซุปเปอร์วีรวยเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะก็รู้สึก alert เบิกบานมากเลยนะคะจากการที่เราไปทำหน้าที่ชวนคนออกมาโปรยดาวรวยเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ ปลื้มปิติเบิกบานแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาขอบคุณเรามากเลยถ้าพวกเราเนี่ยไม่ออกไปทำหน้าที่ตรงนี้เขาก็จะไม่รู้เลยว่าออกความปลื้มเป็นยังไงนะคะเขาได้มาปลื้มได้ด้วยตัวเองของเขาเนี่ยนะคะแล้วเราก็พลอยปลื้มกับเขาไปด้วยนะคะ จากการที่เรา ไปชวนเขาเนี่ยนะคะวิธีการที่เราจะไปชวนเขาก็ไม่ยากเลยนะคะ ทำยังไงคะก็ไปกันเป็นทีมค่ะมี2 คนหรือ3 คนหรือจะไปกันเป็นคันรถแล้วก็แบ่งสายกันออกไปสมมุติว่าหมู่บ้านหนึ่งมีซ้ายขวาเราก็แยกเดินไปซ้าย2 คนขวา2 คนนะคะเราก็มีธรรมวุฒิไปด้วยนะคะใบโบชัว บอกเขาว่าพระจะเดินผ่าน บริเวณนี้วันที่เท่านั้นเท่านี้นะคะเขาก็จะเตรียมตัวเตรียมใจกันออกมานะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะได้บุญตรงนี้มากมายเลยนะคะแล้วก็เราก็จะปลื้มเวลาที่เราเห็นแววตาของเขานะคะ ปลื้มแบบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะมันปลื้มออกมาจากข้างในอะค่ะนะคะเราจะได้ ตามติดพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ
อันนี้ก็เป็นความปลื้มของผู้ที่ทำหน้าที่ ชวนคนมารับบุญ นะในการต้อนรับพระธุดงค์กัน นะ หลายท่านที่ถูกชวนมาแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ปลื้มปิติยินดีมีความเบิกบานมาก นะเพราะว่า ในชีวิตเขาไม่เคยจะอย่างนี้มาก่อน นะแล้วก็ อยากจะได้มีโอกาสรับบุญนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปทำหน้าที่กันให้ดีๆแล้วก็ชักชวนกันมาให้ได้เยอะๆนะ มาช่วยกันทำให้ตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์เนี่ยเต็มไปด้วย พุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนา ก็จะทำให้การฟื้นฟูศีลธรรมฟื้นฟูพุทธศาสนาของเราเนี่ย นะเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้เนี่ยในการเดินธุดงค์เนี่ยเรายังมี นะ มีพิธี นะ พิธีกรรมที่สำคัญ ในสถานที่สำคัญตลอดเส้นทาง มหาปูชนียาจารย์ หรือเส้นทางพระผู้ปราบมารเนี่ย นะ เมื่อเราเดินธุดงค์จากวัดธรรมกายไป จุดแรกที่เราจะมีพิธีกรรม ในการจุดประทีปบูชาธรรมหลวงปู่ ก็คือ ที่โลตัสแลนด์ ก็คืออนุสรณ์สถาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ก็เป็นที่ เกิดด้วยกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะที่ที่สอง ก็คือสถานที่ที่ท่าน นะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ นะก็คือที่ วัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆกับที่โลตัสแลนด์นั่นแหละ นะ แล้วก็ที่ที่สามก็คือ สถานที่ที่ท่านบรรลุธรรมก็คือที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี นะ แล้วก็ที่ ที่สี่ ก็คือที่ วัดบางปลา จังหวัดนครปฐม นะก็เป็นที่ที่ท่านไปเผยแผ่ ให้ ผู้มีบุญเนี่ยมาปฏิบัติธรรมแล้วก็เข้าถึงพระธรรมกายที่นั่นเป็นครั้งแรก แล้วก็ที่ต่อมาก็คือที่วัดพระธรรมกาย นะก็เป็นสถานที่สืบสาน วิชาธรรมกายสืบสานมรดกทานจากพระเดชคุณหลวงปู่มาสู่พวกเราในหมู่คณะยุคปัจจุบันนี้ นะก็จะมีพิธีกรรมในการต้อนรับ นะพระ ธุดงค์กันที่วัดธรรมกายในวันสุดท้าย และมีอีกที่หนึ่งก็ที่พุทธมณฑลนะ เนื่องจากว่าเราเดินผ่านนครปฐมพุทธมณฑลเป็นสถานที่สำคัญ ทางพุทธศาสนาในประเทศไทยแล้วก็ไปจัด พิธีจุดประทีปถวายพุทธบูชาที่นั่นด้วย นะทั้งหมดนี้ก็เป็น เรื่องราวที่ เราจะได้มีโอกาส นะแสวงบุญ แล้วก็สั่งสมบุญจากในต้นปี ในโครงการ นะธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่3นะ เราจะได้มีโอกาสสั่งสมบุญกันทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมการ นะจนกระทั่ง นะไป ต้อนรับพระธุดงค์ และสุดท้ายก็คือ เราก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมบุญต่างๆตลอดเส้นทาง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก นะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าหมู่คณะของเราโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ไม่ดำริที่จะทำสิ่งนี้แล้วเนี่ย ก็คงจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนี้เนี่ย แต่พวกเราร่วมกันช่วยกันทำให้ดี นะสิ่งเหล่านี้ในภายภาคหน้าจะไม่ยากแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกปี นะ ก็จะทำให้การฟื้นฟูศีลธรรม การฟื้นฟูศาสนาของเราเนี่ย นะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป และพวกเราทุกคนจะได้มีโอกาส นะเป็นผู้ที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ในการฟื้นฟูศีลธรรมในการฟื้นฟูศาสนาให้กับย้อนคืนมาใหม่ในยุคของพวกเราทุกๆคน ก็ขอเจริญพรผู้มีบุญทุกท่านขอให้ทุกท่าน นะมีแต่ความสุขความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิต ธุรกิจการงาน ในการสั่งสมบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ